แอปเปิล
ทีมต่อไป อ่าระวังระวังนะครับขึ้นลงระวังอ่า
คู่แข่งกาเลซี่เลย
แอปเปิลนะครับแอปเปิล แอปเปิลนะครับ
เล่นกีฬาในร่มบ่อยนะ
ระวังระวังนะครับ เฮ้ย อ่ะ อ่ะโอเค แอปเปิล พร้อมแล้วสบเลย อ่า
โอ้ครับระวังเปื้อนนะครับ
อีกทีพออ้าวแอปเปิลพร้อมแล้ว เชิญ
โอ้ยขานห้าแล้วเว้ย
อ้าว อันนี้ พี่ๆเขาตบมือไม่ใช่อะไรไม่ใช่ว่าจรวดตบมือเพื่อความสวยหรือเปล่า
น่า
แต่กลุ่มนั้นเนี่ย อ่าทีมต่อไป ดาราด้านะครับ ดาราด้า ดาราด้าแปลว่า
รถเดือดเอง
ไอ้เพื่อนวัดเตะก่อนไหนไหน พอพออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มีคนวัดอยู่เดี๋ยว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 รอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวรอรอรอวันรัศมีแต่ไล่ก่อน
เนี่ยเนี่ยระวังนะเราสนิทกัน
อย่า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 
ชักชักเลยชักเลย
เพื่อนไปแล้ว ดาราด้าพร้อมแล้ว
รีบปล่อยแล้ว
เย้ โอ้
สูงอ่ะ
อ่า ไปแล้ว
ช้างไม่ค่อยเดิน
เปียกโคตรเลย
โดนโคตรเลย
ทีมต่อไป
อะไรเนี่ย คือหมายตกใจน่ะ
ทีมตกใจทีมอะไร
สามมันสูงไง
เขายิงเองเขายิงเอง
สี่ห้าไปไกล
ทีมที่เข้าไปซื้อของเมื่อกี้
เดี๋ยวดีเซปติคอนก็มา ดีเซปติคอนก็มา
มามา
ดูหน้าเดิมหมดเลยเนี่ย
เอาเอายังครับยิงแล้วนะ
ทีม อะไรตกใจนี่คือยังไงอ้าว เชิญ
โอ้ยเต็มหมดเลย เสื้อเปียกหมดแล้ว อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เกมต่อไป